นี่หมูชิ้นค่ะเพื่อนๆ นี่สดๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน มื้อนี้เรามาเดินเราอยากทานเราจะได้ซื้อกลับบ้าน เดินเลาะดูหลายๆอย่าง มีหมูสับด้วยมีหมูสามชั้นค่ะเพื่อนๆ ว้าวของกินเยอะแยะ มีหมูชิ้นค่ะเพื่อนๆ นี่สดๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน มื้อนี้เรามาเดินเราก็ หมูสามชั้นเยอะเลยค่ะนี่เป็นขาอันนี้เป็น นี่ค่ะน่องไก่นี่ก็น่าสนใจนะคะถ้าไปหมักแล้วไว้ทอดให้ลูกๆทาน ชอบกินซุปเปอร์ต้มนางก็เลือกซุปเปอร์แบบชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ เอาแบบอวบๆเลยนะคะ นี่เรามาเดินดูหมูกันนะสิเพื่อน นี่หมูชิ้นค่ะเพื่อนๆ นี่สดๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน มื้อนี้เรามาเดินเราก็มีหมูสามชั้นค่ะเพื่อนๆ ว้าวของกินเยอะๆเดินให้คุ้มเลยนะคะดูได้หลายอย่างเลยค่ะ เผื่อมีอะไรที่เราต้องการเราก็จะซื้อไปเข้าตู้เย็นไว้ที่บ้านทำให้ลูกๆทานนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ครีมก็มาเดินนะคะมาเดินหาซื้อของค่ะแล้วก็มาเดินดูว่ามีอะไรให้เราสนใจหรือเปล่าเราจะมาหาซื้อของ นี่หมูชิ้นค่ะเพื่อนๆ นี่สดๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน มื้อนี้เรามาเดินเราก็ซุปเปอร์ชิ้นไหนชิ้นใหญ่ๆนางก็เลือกอยู่นั่นแหละค่ะอันนี้มากับสุดที่รักนะคะ นี่นางก็เลือกนะคะเพื่อนๆ ไปทำกับข้าวนะคะเราติดใจโอ้วันนี้มีไส้อ่อนด้วยนะคะเพื่อนๆมีหลายอย่างเลยค่ะมื้อนี้เราก็ มา ร้านขายกับข้าวนี่หมูสามชั้นค่ะเพื่อนๆ ว้าวของกินเยอะแยะ ลูกสาวชอบนะคะปูอัดเนี่ย น้องงามตาชอบมากเลยซื้อไปเท่าไหร่ก็กินหมดนะคะนางชอบ ของชอบลูกสาวคนเล็ก นี่หมูชิ้นค่ะเพื่อนๆ นี่สดๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน มื้อนี้เรามาเดินเราก็ข้างบ้านนะคะจะมีทุกอย่างเลยนะคะ นี่ เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆนี่โครงกระดูกหมูก็น่าเอาไปทอดนะคะอวบๆนางก็จะเลือกแบบแนวอวบๆนะคะทุกคน เลือกสิ่งที่ดีให้สุดที่รักนางบอก สุดที่รักเดินให้คุ้มเลยนะคะดูได้หลายอย่างเลยค่ะ เผื่อมีอะไรที่เราต้องการเราก็จะซื้อไปเข้าตู้เย็นไว้ที่บ้านทำให้ลูกๆทานนะคะเพื่อนๆ นะคะนี้ของชอบลูกสาวค่ะเพื่อนๆปูอัด เผื่อมีอะไรน่าสนใจดูไก่ดูอะไรไปทำให้ลูกๆทานตอนเย็นค่ะเพื่อนๆ ดูก่อนนะคะ เผื่ออะไรที่ลูกอร่อยอร่อยแต่ลูกไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ลูกบอกว่า แคะลำบากฟันไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆเราก็จะซื้ออะไรดีเนาะไปให้ลูกๆอันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ครีมก็มาเดินนะคะมาเดินหาซื้อของค่ะแล้วก็มาเดินดูว่ามีอะไรให้เราสนใจหรือเปล่าเราจะมาหาซื้อของแต่มีอะไรน่าสนใจดูไก่ดูอะไรไปทำให้ลูกๆทานตอนเย็นค่ะเพื่อนๆดูก่อนนะคะ เผื่ออะไรที่ลูกนะคะเราจะมาทำอะไรรู้ไหมคะเราจะมาทำ อาหารใต้เราติดใจน้ำยาของเพื่อนทำให้กินวันนี้เราก็เลยจะทำเองเลยค่ะเอาแล้วมื้อนี้เราก็มากับเราอยากทานเราจะได้ซื้อกลับบ้าน เดินเลาะดูหลายๆอย่าง มีหมูสับด้วยมีอะไรน่าสนใจดูไก่ดูอะไรไปทำให้ลูกๆทานตอนเย็นค่ะเพื่อนๆดูก่อนนะคะ เผื่ออะไรที่ลูกนะคะเราจะมาทำอะไรรู้ไหมคะเราจะมาทำ อาหารใต้เราติดใจน้ำยาของเพื่อนทำให้กินวันนี้เราก็เลยจะทำเองเลยค่ะเอาแล้วมื้อนี้เราก็มากับสุด หมูสามชั้นเยอะเลยค่ะนี้เป็นขาอันนี้เป็น นี่คากิต้มยำ จะเป็นเนื้อ เอาอะไรดีเนาะนี่เนื้อไก่น้องไก่นะคะทุกคนชอบกินซุปเปอร์ต้มนางก็เลือกซุปเปอร์แบบชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ เอาแบบอวบๆเลยนะคะ นี่เรามาเดินดูหมูกันนะสิเพื่อน ลูกชายก็กินนะคะลูกชายแต่สู้ลูกสาวไม่ได้ลูกสาวจะกินเยอะกว่าค่ะเพื่อนๆที่รักนะคะสุดที่รักเป็นคนเลือกให้เองเลยนะคะวันนี้ ครีมก็อัดคลิปไปสุดที่รักก็หยิบไป ดูสิคะนางก็เลือกว่าเราอยากทานเราจะได้ซื้อกลับบ้าน เดินเลาะดูหลายๆอย่าง มีหมูสับด้วย หมูสามชั้นเยอะเลยค่ะนี้เป็นขาอันนี้เป็น นี่ค่ะอร่อยอร่อยแต่ลูกไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ลูกบอกว่า แคะลำบากฟันไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆเราก็จะซื้ออะไรดีเนาะไปให้ลูกๆอันนี้ปีกไก่ก็มีค่ะเพื่อนๆ นี่เยอะแยะเลยค่ะเป็นตัวก็มีนะคะ เราก็จะเดินไปหาดูของให้ลูกสาวกี่ต้มยำ จะเป็นเนื้อ เอาอะไรดีเนาะนี่เนื้อไก่น้องไก่นะคะทุกคนหากอวบๆนางก็จะเลือกแบบแนวอวบๆนะคะทุกคน เลือกสิ่งที่ดีให้สุดที่รักนางบอก สุดที่รักสุดที่รักนะคะ สุดที่รักเป็นคนเลือกให้เองเลยนะคะ วันนี้ครีมก็อัดคลิปไป สุดที่รักก็หยิบไป ดูสิคะนางก็เลือกว่าเราอยากทานเราจะได้ซื้อกลับบ้าน เดินเลาะดูหลายๆอย่าง มีหมูสับด้วย มีหมูชิ้นค่ะเพื่อนๆ นี่สดๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน วันนี้เรามาเดินเราก็กี่ต้มยำ จะเป็นเนื้อ เอาอะไรดีเนาะนี่เนื้อไก่น้องไก่นะคะทุกคนนะคะทุกคน เลือกอันไหนที่แบบใหญ่มาก หมูสามชั้นเยอะเลยค่ะ นี้เป็นขา นี้เป็น นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ครีมก็มาเดินนะคะ มาเดินหาซื้อของค่ะ แล้วก็มาเดินดูว่ามีอะไรให้เราสนใจหรือเปล่า เราจะมาหาซื้อของเราอยากทาน เราจะได้ซื้อกลับบ้าน เดินเลาะดูหลายๆอย่าง มีหมูสับด้วย ลูกชายก็กินนะคะ ลูกชายแต่สู้ลูกสาวไม่ได้ ลูกสาวจะกินเยอะกว่าค่ะเพื่อนๆ ที่ต้มยำ จะเป็นเนื้อ เอาอะไรดีเนาะนี่เนื้อไก่น้องไก่นะคะ ทุกคน ซุปเปอร์ชิ้นไหนชิ้นใหญ่ๆนางก็เลือกกินนั่นแหละค่ะ อันนี้มากับสุดที่รักนะคะ นี่นางก็เลือกนะคะเพื่อนๆ ชอบกินซุปเปอร์ต้ม นางก็เลือกซุปเปอร์แบบชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ เอาแบบอวบๆเลยนะคะ นี่เรามาเดินดูหมูกันนะสิเผื่อข้างบ้านนะคะ จะมีทุกอย่างเลยนะคะ นี่ เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ นี่โครงกระดูกหมูก็น่าเอาไปทอดนะคะอวบๆนางก็จะเลือกแบบแนวอวบๆนะคะ ทุกคน เลือกสิ่งที่ดีให้สุดที่รักนางบอก สุดที่รักกี่ต้มยำ จะเป็นเนื้อ เอาอะไรดีเนาะนี่เนื้อไก่น้องไก่นะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ครีมก็มาเดินนะคะ มาเดินหาซื้อของค่ะ แล้วก็มาเดินดูว่ามีอะไรให้เราสนใจหรือเปล่า เราจะมาหาซื้อของอวบๆนางก็จะเลือกแบบแนวอวบๆนะคะ ทุกคน เลือกสิ่งที่ดีให้สุดที่รักนางบอก สุดที่รักหักอวบๆนางก็จะเลือกแบบแนวอวบๆนะคะ ทุกคน เลือกสิ่งที่ดีให้สุดที่รักนางบอก สุดที่รัก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ครีมก็มาเดินนะคะ มาเดินหาซื้อของค่ะ แล้วก็มาเดินดูว่ามีอะไรให้เราสนใจหรือเปล่า เราจะมาหาซื้อของนะคะ เราจะมาทำอะไรรู้ไหมคะ เราจะมาทำอาหารใต้ เราติดใจน้ำยาของเพื่อนทำให้กิน วันนี้เราก็เลยจะทำเองเลยค่ะ เอา แล้วมื้อนี้เราก็มากับสุด หมูสามชั้นเยอะเลยค่ะ นี่เป็นขา อันนี้เป็น นี่ค่ะ นี่หมูชิ้นค่ะเพื่อนๆ นี่สดๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน มื้อนี้เรามาเดินเราก็ไปทำกับข้าวนะคะ เราติดใจ โอ้ วันนี้มีไส้อ่อนด้วยนะคะเพื่อนๆ มีหลายอย่างเลยค่ะ มื้อนี้เราก็มาร้านขายกับข้าว หมูสามชั้นเยอะเลยค่ะ นี่เป็นขา อันนี้เป็น นี่ค่ะ ซุปเปอร์ชิ้นไหนชิ้นใหญ่ๆ นางก็เลือกอยู่นั่นแหละค่ะ อันนี้มากับสุดที่รักนะคะ นี่นางก็เลือกนะคะเพื่อนๆ นะคะทุกคน